สวัสดีค่ะ มิ้นเองค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นก็จะมารีวิวหนังสือคณิตศาสตร์ที่เอาไว้เตรียมตัวสอบ pat วันนะคะ ก็เดี๋ยวมิ้นจะเริ่มเกริ่นก่อนเลยว่ามิ้นเนี่ยก็เริ่มแบบทำโจทย์เลขมา ก็ตั้งแต่ประมาณม สี่ เนาะ แต่คือไม่ได้ทำแบบหักโหมมากนะ ทำแบบค่อยๆทำอะไรอย่างนี้ มีหนังสือบางเล่มก็เริ่มทำม สี่ ทำเป็นแบบครั้งคราวบ้าง แล้วก็โรงเรียนมิ้นท์น่ะเขาเหมือนก็จะแบบเอาโจทย์ pat มาให้ทำเป็นเหมือนการบ้านเยอะๆอยู่แล้ว คือโรงเรียนมิ้นจะเรียนเลขแบบก็เหมือนโรงเรียนอื่นนะ เรียนเนื้อหาคล้ายๆกัน แต่เนื้อหาก็จะเป็นชีตแจกมาเป็นชีตชีตแล้วก็จะมีโจทย์ pat ให้ คืออันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาแบบม สี่ ม ห้า ส่วนม หก ก็จะเป็นวิชารีวิว math ก็จะเป็นการรีวิวเลขทั้งหมดที่เรียนมาม สี่ ม ห้า ใช่ไหม แล้วมิ้นก็เลยเหมือนกับเน้นโจทย์ที่โรงเรียนให้มากกว่าทำ เพราะว่ามันก็เป็นการบ้านด้วยส่วนหนึ่งก็คือเหมือนเราฝึกทำเลขไปด้วย แล้วก็ทำการบ้านโรงเรียนไปด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้ทำโจทย์ข้างนอกเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็ม หก มันก็ต้องมีหนังสือข้างนอกที่เราเตรียมสอบเข้ามหาลัยด้วยใช่ไหม มิ้นก็จะมารีวิวหนังสือที่มิ้นใช้แต่ขอพูดตั้งแต่เริ่มเริ่มเลยคือไม่มีเล่มไหนทำจบเลย เพราะว่าเราเลือกที่จะทำบางบท เพราะว่าถ้าทำหมดเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างนี้ ก็จะเริ่มจากหนังสือแรกๆเลย ก็จะเป็นสองเล่มนี้ อึช High Speed Math Test อันเนี้ยหลายๆคนก็อาจจะรู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าโจทย์มันเยอะมาก คือแบบดูหนังสือสิ มันหนามากจริงๆนะ แล้วก็แบบข้างในมันก็จะแบบมีโจทย์มีอะไรแยกตามบทแยกตามอะไร คือมันเป็นโจทย์ที่ค่อยๆฝึก อันนี้จะเป็นโจทย์เริ่มจากง่ายๆ เอาจริงๆ คือมินมีอีกเล่มนึงคือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง มินไม่ อันนั้นมันอยู่ที่บ้านอะเหมือนไม่น่าจะอยู่ ใช่ คือมิ้นอะอันนี้มิ้นมารีวิวที่หอใช่ไหม ก็เลยจะมีหนังสือบางเล่มที่อยู่ที่บ้านด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยไม่ได้เอามาแบบอ่านไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้จำเป็นก็จะเอากลับบ้านไป เพราะว่าที่หอแบบพื้นที่ไม่มีแล้วต้องวางหนังสือที่พื้น ก็เล่มนี้มีมิ้นเริ่มจากหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก่อน จะมีเล่มเขียวเล่มแดงถ้าจำไม่ผิดนะ ที่เป็นแบบมีเล่มหนึ่งเล่มสอง ใช่มีหนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ็ดข้อ หนึ่ง หนึ่งพันเอ็ดข้อ ใช่ ก็โอเค อันนั้นทำแต่ก็มิ้นจะเลือกทำบทที่มิ้นไม่ถนัด ค่อยๆทำ อันนั้นคือเหมือนกับมันมิ้นรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเกินไปด้วยก็เลยข้าม step มาอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตือๆที่บอกไปตอนต้นเนาะ แล้วก็มีสองเล่ม หนาๆ ทำไม่หมดค่ะ เลือกทำตามบท เพราะว่าไม่ทัน ตอนแรกเหมือนกับ เอาจริงๆ คือมิ้นมาเริ่มทำโจทย์แบบทำโจทย์เน้นๆเลยก็คือประมาณม หก เนาะ คือมิ้นมองว่ามิ้นพยายามไปทำโจทย์แบบยากๆเลยน่าจะดีกว่า คือมันก็ไต่ step แหละแต่เหมือน ง่ายๆมันมันก็แบบเวลาทำโจทย์ง่ายเวลาเรามันผิดอ่ะมันจะผิดแบบคิดเลขผิดบ้าง แล้วก็ลืมนู่นลืมนี่อ่านโจทย์ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีปัญหาแต่คือโจทย์ยากๆที่มินชอบเพราะว่า เราจะได้เห็นแนวคิดที่มันหลากหลายมากๆแล้วก็เอาไปประยุกต์กับข้อยากๆได้เนาะ ส่วนเล่มที่แนะนำเล่มต่อไปอันนี้ก็จะเป็น เล่มพื้นฐาน ก็จะเป็นมันจะมีหัวใจคณิตศาสตร์อะคือมิ้นมันอยู่บ้านคือส่วนมากหนังสือเลขมิ้นจะเป็นพี่นัทหมดเลยคือวันนี้ที่จะมารีวิวก็จะเป็นแบบ ปึ้งทุกคนก็กดคูณสองได้เลยค่ะเยอะมากอันนี้ก็จะเริ่มจาก หัวใจคณิตศาสตร์ก่อนเนาะมันจะมีหัวใจคณิตศาสตร์เล่มที่เป็นพื้นฐานก่อนแล้วก็มีหัวใจคณิตศาสตร์ pat one อันนี้มิ้นเลือก pat one มาเพราะว่า ก็มิ้นก็เน้น pat one เนาะอันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่รวมสูตร สูตรแบบสูตรทุกอย่างแล้วมิ้นก็จะแบบมีทำสรุปใส่ ใส่แบบ มิ้นเคยให้ดูในคลิปหนึ่งแล้วที่จะเป็นสรุปสูตรของมิ้นอะเออตอนนี้มิ้นวางตรงไหนในห้องก็ไม่รู้มันรกมากใช่ก็จะเป็นมิ้นก็จะแบบสรุปจากเล่มนี้ไปเพราะว่าเล่มนี้โจทย์มันค่อนข้างครบถ้วนเลยนะแบบ ไม่ใช่โจทย์ดิสรุปมันค่อนข้างแบบ มีสูตรมีอะไรแล้วก็ ถ้าจำได้หมดมินว่าทำโจทย์ได้นะคือปัญหามินจะอยู่ตรงตรีโกณที่มินจำสูตรไม่ได้อะไรอย่างนี้เลขาคณิตวิเคราะห์แล้วก็แบบมีทำบ้างหลังท้ายบทแต่ก็แบบเลือกทำบางข้อเหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนมันก็อยู่แล้วแต่อารมณ์อะเข้าใจใช่ไหมมันก็เลยแบบค่อยทำตามอารมณ์อะไรอย่างนี้แล้วก็ เล่มต่อยอดของเล่มนี้โอ้เยอะมากเล่มต่อยอดของเล่มนี้ก็จะเป็น แนวข้อสอบ pat one ถ้าหลายๆคนเคยเห็น เอาจริงๆอ่ะพี่นัทเขาจะมี step step ให้อ่านโอ้ เป็นอะไรเนี่ยมี step ให้อ่านแต่มินจะรีวิวแบบเป็นมินรู้สึกมันเป็นแพ็คคู่กับเล่มเนี้ย คือมันต้องอยู่ด้วยกันไม่รู้แต่มินรีวิวเล่มนี้ต่อละกันมันก็จะเป็นแนวข้อสอบ pat one แล้วแต่เล่มนี้มินยังไม่ทำเพราะว่าเหมือนมินน่ะกำลังทำตามที่พี่นัทเขาโพสต์ใน ทวิตเตอร์ ที่เป็นตารางการอ่านหนังสืออันนี้คือมินก็มีทำไปบ้างแต่เหมือนกับ ไม่ได้เยอะอ่ะก็คือแบบทำแบบผ่านๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ คือถ้าหลายๆคนตาม ทวิตเตอร์ ของพี่นัทอุดมพานิชเขาจะแบบ ลงตารางการอ่านหนังสือที่แบบสำหรับคนอ่านไม่ทันใช่ไหมคือมิ้นท์น่ะทำตามตารางนั้นเพราะว่ามิ้นมองว่าเหมือนเขาก็จะเลือกแบบคัดๆมาแล้วว่ามันแบบ มันสามารถเป็นเหมือนกับตัวอัดฉีดให้เราได้อะแบบ สามารถช่วยให้เราแบบ proof แบบเขาเรียกว่ายังไงแบบว่าพัฒนาตัวเองได้อะไรอย่างนี้ในช่วงเวลาสั้นๆ เพราะว่าจากที่มิ้นลองทำอ่ะเขาจะเรียงไล่ลำดับจาก ง่ายไปยากแต่มันก็แบบไม่ได้ง่ายมากนะคือมันก็เป็นระดับยากแบบถ้า เดี๋ยวมิ้นจะพูดต่อละกัน มันจะมียี่สิบห้าพศที่เป็นห้าดาว เออเขาจะโจทย์ห้าดาวมาให้เราทำหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่โจทย์ง่ายนะ คือเป็นโจทย์ยากที่แบบเขาคัดมาให้เราทำแล้ว ไปติดตามได้ที่ทวิตเตอร์ของพี่นัทนะคะ ซินแท็กอะไรสักอย่าง มินจำไม่ได้ มินขอโทษ แล้วก็เล่มต่อมา จะเป็นเล่มที่หลายๆคนอาจจะเคยทำอยู่แล้วก็คือ Syntax Syntax นี่ก็จะเป็นเล่มมินว่าค่อนข้างมินจะเรียกว่าง่ายไหมก็แบบง่ายกว่าเล่มอื่นนะอืมมินเริ่มทำ ทำ syntax ไปทำอะไร คือตอนแรกมันก็จะมีแบบ เป็นพื้นฐานก่อนให้อันเนี้ย คือเราก็จะรู้ว่าเราแบบบกพร่องตรงไหน คืออย่างบางบางเรื่องเงี้ยเห็นปะ คือมันควรที่จะถูกหมดเพราะว่าเป็นพื้นฐานแต่แบบบางอันมินก็พลาดอย่างเงี้ยมินก็จะผิดอะไรอย่างงี้ ใช่อย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ได้แบบสมมติอันนี้มินก็ได้แบบยี่สิบแปดเต็มสามสิบคือผิดไปสองข้อใช่ไหม เราก็จะรู้ว่าแบบจุดอ่อนเราอยู่ตรงไหน แล้วก็แบบบางคือบางทีคือมันผิดแค่แบบคิดเลขโง่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ <sighs> ทำใจ แล้วมันก็จะมีอย่างที่บอกมินก็จะเลือกบททำอยู่ดี คือมินไม่ถนัดเลขาคณิตวิเคราะห์ก็จะเป็นเลขา ใช่ คือเอาจริงๆมันมันง่ายอ่ะ คือหน้าแรกๆมันจะเป็นแบบ ถ้าถ้าคนไม่ค่อยมีเวลาแบบแต่แบบอยากพัฒนา อันนี้พูดถึงแบบเก้าวิชาสามัญด้วยเลยนะ คือแบบเอาเล่มนี้มามันน่าจะแบบ พัฒนาได้อยู่ คือตอนแรกจะเป็นโจทย์ง่าย แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นโจทย์ที่เริ่มยากขึ้นมาแล้ว มันก็จะแยกเป็นแบบ บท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 ไปอะไรเงี้ย มันก็จะแบบทำอะไรอย่างนี้ คือมินก็ อันนี้มินก็ทำตามที่พี่นัทบอกแล้วก็ทำเพิ่มบางบทบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ เล่มต่อมามินก็จะเป็นแคร็ก คือเล่มนี้เขาบอกว่ามันยากใช่ไหม แต่มินมินมินทำตามที่แบบพี่นัทเขาบอกอะอย่างที่บอกมันจะเรียงลำดับเขาจะเลือกมาให้แล้วว่าต้องทำบทไหนบทไหนอะไรอย่างนี้ มินก็จะทำตามที่พี่เขาบอก ใช่ มันจะมีเป็นตารางไงนะ แล้วแบบมันเป็นวันที่เท่าไหร่แต่แบบไม่ต้องไปเริ่มตามวันที่นั้นก็ได้อาจจะแบบอัดแบบวันละสองชุดแอะทานเอาสำหรับคนที่แบบยังไม่ทัน เอาจริงๆเก้าวิชาก็ฝึกได้เพราะว่ายังไงความรู้สึกเราคือเลข pat one ก็ยากกว่าเลขเก้าวิชาอยู่แล้ว ในความรู้สึกเรานะ เล่มต่อมาก็เป็นวัคซีน เล่มนี้ก็ คือพี่เนยเขาก็แบบเคยรีวิวมาใช่ไหม อันนี้ก็เลยตามตามจ้า มีสองเล่มเหมือนพี่เนยเลยจ้า คือ <laughs> ใช้หลักพี่เนยด้วยก็แบบทำ แต่ตอนนี้คือรอบแรกอยู่แบบเกือบจะรอบแรก คือไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น เอาจริงๆ คือกิจกรรมตอนนี้โรงเรียนมิ้นยังเยอะอยู่เลยอะก็เลยแบบ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลา วัคซีนก็จะยากกว่า syntax กับ แคร็กมิ้นอธิบายไม่ถูก มิ้นรู้สึกว่ามินความรู้สึกมิ้นคือ แคร็กยากกว่าแต่วัคซีนก็ยากเหมือนกัน มันยากกันคนละแบบ คือมันก็เป็นโจทย์เลขเหมือนกัน คือมันก็เหมือนได้แนวโจทย์ที่เยอะขึ้น ใช่แต่วัคซีนมันก็จะแบบมีอย่างที่บอกมันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแยกบทข้างหน้าเหมือนกันแบบว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่คือแคกอย่างที่ ให้ดูไปคือมันจะเริ่มข้อสอบชุดหนึ่งแต่ของเขามันดีอย่างหนึ่งคือมันจะมีแบบสบายมากอะไรอย่างนี้คือแบบมันก็อืมเราก็เหมือนปลอบใจตัวเอง แต่ความจริงเจอสบายมากนี่คะแนนก็แบบไม่สบายนะมันก็แบบห่วยและสุดท้ายก็จะเป็นเล่มในตำนานยี่สิบห้าพศ คือมินซื้อมานานแล้วนานมากๆคือมินแบบเมื่อก่อนอะตอนม สี่มินมีไฟมากใช่ไหมมินก็จะซื้อหนังสือตั้งแต่ม สี่ มันก็จะได้แบบเล่มที่เก่ามากม สี่ม ห้ามั้ง แล้วก็ ยี่สิบห้าพศอะถ้าเปิดไปดูอะเขาจะมี ตรงนี้หน้าคือของมิ้นใหม่มากเพราะว่ามิ้นไม่ค่อยทำเลยเล่มนี้คือมันหนา มันใช้ลำบากมากมิ้นจะถ่ายเอกสาร ใส่ เนี่ยมิ้นจะถ่ายเอกสารความจริงมันผิดกฎหมายนะมันแบบมันไม่ควรถ่ายเอกสารแต่คือมันลำบากจริงๆอะคือถ้าเราแบบทดเลขลงในเล่มหนาๆอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้จริงๆอะเราก็เลยจะมี อย่างนี้เป็นแบบนี้เราถ่ายเอกสารมาคือเราก็จะโน้ตไปด้วยว่าแบบ เดี๋ยวเราอธิบายตรงที่เราทำแล้วกันเดี๋ยวขอเข้าตรงนี้ก่อนยี่ห้าพศก็จะเป็นโจทย์ที่เอามาจากแบบพศสอบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเป็นพศพศให้มันก็จะมีแบบ o-net มีโจทย์มหาลัยอะไรอย่างงี้มั้งมินก็ไม่แน่ใจคือมินแบบข้ามไปทำแบบห้าดาวเลยแบบสี่ห้าดาวเลยเพราะว่า ไม่เวลามินมันน้อยด้วยแล้วก็แบบยี่ห้าพศตอนแรกมินมองว่าแบบ มันเยอะแล้วมันท้อมากมินคิดว่าจะมาทำใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบวันละพศแต่เอาจริงๆคือมันก็แบบทำไม่ได้เพราะว่าแบบ เรียกว่ายังไงคือมันก็มีชุดอื่นที่ต้องทำด้วยก็เลยแบบไม่ได้ให้เวลากับยี่ห้าพศคือเหมือนตอนที่เราซื้อเราคิดว่าเออทำวันละพศละกันอะไรอย่างงี้ ทำไม่ได้ทุกคนคือต้องบวกบวกมาสักเดือนสองเดือนถึงจะเริ่มทำได้ แล้วมันจะมีเล่มสิบห้าพศอ่ะสิบห้าพศมินก็มีอันนั้นมินทำไปประมาณ สองสาม พศอยู่ที่บ้าน คืออันนั้นมินเหมือนแบบซื้อมานานแล้วแล้วก็ทำแบบตอนนั้นเป็นเรียนพิเศษมั้งแล้วก็อยู่ดีๆก็ฮึดก็เลยเดินไปซื้อหนังสือจุฬาแล้วก็ซื้อแล้วมานั่งทำ คือมันเป็นอารมณ์แบบชั่วชั่ววูบของมินนะมินก็ยังงงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนั้นโอเคมินอย่างที่บอกมินถ่ายเอกสารมาใช่ไหมแล้วก็วิธีของมินก็จะเป็นแบบ เนี่ย แหะมันก็จะเป็น มินก็จะแบบปริ้นมาแล้วก็เป็นชุดชุดชุดทำเป็นเหมือนข้อสอบใช่ไหมแล้วก็ มินจะจดสิ่งที่ตัวเองพลาดไว้ตรงหน้าข้างหน้าอย่างเช่นแบบสูตรบางสูตรยังจำไม่ได้อะไรอย่างนี้เนี่ยสูตรอย่างเงี้ยคือมินแบบพลาดสูตรโง่ๆอ่ะคือเราก็แบบ <sighs> เราก็โน้ตโน้ตไว้นะอะไรอย่างนี้แล้วก็ มิ้นจะพยายามทดเท่าที่กระดาษเขาให้มาเพราะว่าเวลาสอบจริงๆอ่ะเราไม่มีกระดาษทดเสริมก็เลยต้องแบบบิดเบียดในโจทย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่การจัดเวลาจัดตารางของเราแล้วก็เวลาทำโจทย์มิ้นก็จะแบบเนี่ยมันก็จะมีการตรวจมีอะไรใช่ไหมแล้วก็ มันก็แบบ สมมุติแบบผิดบางข้อเราก็จะแบบเขียนเขียนเขียนแบบวิธีเฉลยแล้วก็อย่างที่มิ้นเคยพูดไปในคลิปแรกๆคลิปที่ผ่านมา สักคลิปหนึ่ง มิ้นเคยพูดถึงการที่มิ้นมีสมุดจดเลขยาก ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวมิ้นจะมาเปิดสมุดจดเลขยากให้ดูอึ๊บเลื่อนก่อนหนักมาก อุ้ยลืมเดี๋ยวลืมอีกเล่มหนึ่งอะทุกคนขอแทรกก่อนได้ไหมเล่มสองเล่มมันอยู่ข้างล่างมันเยอะมากอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอก่อนไปสนุกจดได้ยากขอพูดถึงเล่มนี้ก่อนเล่มนี้คือมิ้นติดอาจารย์รัชพลตั้งแต่ม.ต้นคือมันมีคนทักมาถามมิ้นเยอะมากอันนี้ขอพูดหนังสือดารุณนิดนึงมันจะมีรัชพลที่เป็นเข้ามหิดลเล่มสีน้ำตาล เอาไว้ทำสอบเข้ามสามเอ้ยมขึ้นมสี่เล่มนั้นมินทำจบคือมินว่ามัน work มากไปหานะทุกคนมันจะเป็นหน้าปกคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นสีน้ำตาลผู้เขียนคืออาจารย์รัชพลเห็นปะเนี่ยคนเนี้ยเขียนหนังสือมินว่าเขียนเขาเขียนโอเคนะมินก็เลยพอมินติดคนเขียนคนนี้มามินก็เลยแบบไปซื้อหนังสือ pat วันมาคือเฉลยเขาอะมินชอบตรงเฉลยเขามันละเอียดอะ เนี่ยแล้วคือเราอ่านไปแล้วเราก็สามารถเข้าใจได้อะไรอย่างนี้ ใช่ แล้วก็ มีอีกเล่มนึงก็อย่างที่บอกอันนี้ <laughs> คือเอาจริงๆอ่ะมินก็เรียนพิเศษด้วยมินก็จะทำโจทย์จากที่เรียนพิเศษด้วย แล้วก็ ก็อย่างที่บอกไปว่ามินก็เรียนของเด็กดีใช่ไหมอันนี้แต่โจทย์มันจะมีแบบอยู่ไม่กี่ข้อก็อย่างที่บอกแต่เหมือนกับถ้าใครเรียนอะโจทย์มันก็จะแบบไล่ step จากยากไปง่ายอันนี้ก็จะเป็นง่ายๆใช่ไหมแล้วก็หลังๆก็จะแบบ <laughs> ยากแล้วก็แบบเออเออเลยแล้วก็แบบ อะไรอย่างนี้มีใช่มันก็จะแบบมันก็แบบมันก็เป็นโจทย์ที่แบบพัฒนาได้ก็น้องๆคนไหนที่แบบมีเวลาก็แนะนำไปโรงเรียนดูกันนะคะ อ่าแล้วก็โอเคจบแล้วคือว่าความจริงมันมีอีกนะมันก็จะมีแบบหนังสือแบบยิบย่อยยิบย่อยแบบที่มิ้นเคยคือมิ้นท์ไม่ถนัดเลขาวิเคราะห์วิเคราะห์มิ้นก็จะมีเล่มแบบ กับจำนวนเชิงซ้อนมิ้นก็จะมีเล่มแบบปลีกย่อยอะคือมิ้นมองว่าเอาจริงๆมันไม่ได้สำคัญนะคือที่มิ้นพูดไปอะมันเป็นหนังสือที่โอ๊ยกองเราเอาไว้แบบสอบเข้ามหาลัยใช่ไหมแต่นี้ก็จะเป็นหนังสือแบบเลขอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นหนังสือแบบอ่านแยกเรื่องเลยจำนวนเชิงซ้อนแล้วก็เลขาคณิตวิเคราะห์มิ้นซื้อมาอ่านเพิ่ม ก็เหมือนกับพัฒนาตัวเองเป็นจุดๆไปเนาะโอเคเดี๋ยวมิ้นจะมาเปิด อ่าคลิปนี้ยาวมากเลยอะทุกคนแต่มิ้นก็อยากพูดเพราะว่า <coughs> อยากจะพูดให้ทุกคนฟังจริงๆมันก็จะมีสมุดจดเลขยากของมินเนาะมันเหมือนกับเป็นเลขยากมันเป็นข้อที่มินแบบ ต้องเขียนอะคือเวลาเราอ่านเฉลยแล้วก็แบบโอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่แบบมันจำไม่ได้เราก็เลยต้องเขียนย้ำอีกรอบนึงใช่ไหมมันก็จะเป็น อารมณ์ประมาณนี้ คืออันนี้เราจะมา ตีแผ่ มันก็จะเป็นหนังสือแบบจดเลขที่มินยังไม่ค่อยทำได้มินก็จะมาจดแยกอีกเล่มนึงแล้วก็เล่มนี้มินก็จะเปิดดูบ่อยมากเพราะว่ามินน่าจะเขียนจุดที่ตัวเองพลาดเป็นปากกาแดงเอาไว้ว่าเอออะไรยังไงอะเห็นไหมเห็นไหม นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นมีทรงมีสูตรแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีสูตรแปะอยู่บนหัวโต๊ะทำงานด้วยอะไรอย่างนี้ใช่แล้วก็ มิ้นจะมาพูดเกี่ยวกับการเวลาทำข้อสอบของมิ้นเนาะ คือเวลามิ้นทำข้อสอบ จับเวลาอย่างเงี้ย มิ้นก็จะจับเวลาจริงๆเลย จับเวลาตรงๆ แล้วก็เวลามิ้นปริ้นข้อสอบมาชุดหนึ่งมิ้นจะจับเวลาตามไปก่อน อย่างเช่นมันจะมีแบบ หนึ่งชั่วโมงครึ่งบ้างสามชั่วโมงอ่ะส่วนมากมันจะสามชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็พอทำปุ๊บหมดเวลา ถ้ามิ้นมิ้นเป็นคนทำข้อสอบช้า คือแบบหมดเวลาแล้วแต่ก็ยังทำไม่เสร็จใช่ไหม มิ้นก็จะแบบ จดจดเท่าที่ได้อะก็คือตรวจเท่าที่ทำได้ก่อนแล้วก็ มิ้นอะข้อไหนที่ยังทำไม่ทันแบบยังไม่ได้อ่านโจทย์หรือยังไม่ได้อะไรเลยอะมิ้นจะแบบทำแล้วพอทำทำจนกว่าจะได้คำตอบใช่ไหมแล้วก็ ดูว่าถูกหรือเปล่าแต่มิ้นจะไม่เอาคะแนนไปนับรวมคือเวลามิ้นทำข้อสอบอะมิ้นจะไม่มั่วจะไม่อะไรเลยคือมิ้นจะเอาคะแนนแบบเพียวๆเพราะว่าจะได้รู้ว่าตัวเองอะ พลาดตรงไหนแบบไม่ดีตรงไหนอะไรอย่างนี้คือจะได้รู้จุดตัวเองแบบไม่มีการมั่วใช่ไหมแล้วก็พอหมดเวลามิ้นก็จะทำ ทำทำแบบทำโจทย์อีกแบบที่มันยังเหลือข้อแต่ไม่เอาไปนับรวมด้วยเพราะว่ามันถือว่าเกินเวลาแล้วแล้วก็พอไปดูเฉลยอะข้อไหนผิดอะมิ้นจะกลับมาคิดใหม่อีกรอบนึงเพราะบางทีเราอาจจะพลาดจากการที่เราบวกเลขผิดบ้างใช้สูตรผิดบ้างอะไรอย่างนี้แล้วพอเราแบบพอมาคิดอะบางทีเราคิดเลขใหม่เราก็แบบอ้าวทำไมคำตอบไม่เหมือนตอนแรกที่เราคิดแล้วมันก็เป็นคำตอบที่ถูกอะไรอย่างเงี้ยคือตอนทำข้อสอบมันอาจจะลนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอทำอีกครั้งหนึ่งก็จะแบบอ๋อเรารู้แล้วมันผิดตรงนี้ทำตรงนี้ก็จะทำทำสัญลักษณ์ไว้หน้าข้อว่าแบบอ๋อเรานะผิดตรงนี้เอ๊ะเรานะแบบเอ้ยเนี่ยข้อนี้นะเราแบบ บวกเลขผิดข้อนี้ใช้สูตรผิดอะไรอย่างนี้ก็จะแบบย้ำๆตัวเองว่าไม่ควรมันไม่ควรผิดอีกแล้วก็อย่างที่บอกว่าข้อไหนที่แบบมันไม่ได้เลยแบบไม่เคยเจอมาก่อนก็จะใส่สมุดเล่มนี้ที่เป็นสมุดจดเลขที่ไม่เคยเจอแล้วก็เลขยากของมิ้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่มิ้นใช้พัฒนา pat หนึ่งแบบเตรียมตัวสอบ pat หนึ่งนะคะก็ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ตามที่ตัวเองถนัดเนาะคลิปนี้ยาวมากเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะบ๊ายบาย